การยืนยันการรักตัวเอง ฉันคู่ควรกับความรัก ความสุข และสิ่งดีงามในชีวิต ฉันยอมรับทุกส่วนของตัวเอง ทั้งแสงสว่างและเงามืด ฉันให้อภัยตัวเองสำหรับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว และเดินต่อไปด้วยหัวใจที่อ่อนโยน ฉันภูมิใจในความพยายามและการเติบโตของตัวเอง ร่างกายและจิตใจของฉันมีค่า ฉันดูแลมันด้วยความรัก ฉันไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพราะฉันมีคุณค่าในแบบของฉันเอง เสียงภายในของฉันเต็มไปด้วยกำลังใจและความเมตตา ฉันคือเพื่อนแท้ของตัวเอง และฉันจะอยู่เคียงข้างตัวเองเสมอ มีวันที่ดีนะคะ